เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับ บรรยากาศก็ดีครับไม่แออัดไม่วุ่นวายมีต้นไม้ใหญ่ให้ด้วยอยู่ในหมู่บ้านเงียบสงบนะครับ ตัวบ้านก็สภาพโอเคดีอยู่นะครับมีพื้นที่เหลือไว้จัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าปลูกต้นไม้ได้ น้ำไฟสะดวกแน่นอนหมู่บ้านสว่างไสวมีไฟไม่มืดไม่เปลี่ยว ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้โรงพยาบาลใกล้สนามบิน น้ำไม่ท่วมเลยนะครับตรงนี้ ร่มรื่นอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันตัวบ้านก็สภาพดีนะครับไม่เก่าไม่โทรม บนพื้นที่ถึงหกสิบเก้าตารางวาครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวทำเลดีเดินทางสะดวกมาก บ้านหลังท้ายซอยครับจอดรถได้หลายคันเลยไม่พลุกพล่านครับ สวยๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีเลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย บ้านหลังใหญ่อยู่นะครับพื้นที่ก็เยอะครับ มีถึงสามห้องนอนเลยและแต่ละห้องกว้างขวางมากๆสนใจไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่บ้านเลื่อมอุดร ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างราคาเบาๆหนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ท้ายซอย สวยๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ